สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักรุ่นพิมพ์นิยมนะฮะอีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ตามชื่อต้นคลิปเลยนะฮะเป็นรถตักของยี่ห้อ KOMATSU รุ่น WA300 รุ่น 3E นะครับเป็นตัว 3E เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็แน่นอนนะฮะพอเป็น 3E ขึ้นมาปั๊บเนี่ยก็จะบ่งบอกถึงตัว serial ของเขาเนี่ยที่เป็นตัว serial สูงนะฮะตัวท้ายๆเลยของรุ่น 3 นั่นเองนะครับเป็นตัว serial สูงของรุ่น 3นะแล้วก็บอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมาสภาพสวยมากๆนะฮะนางฟ้าเลยก็ว่าได้นะครับตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวจะพาไปดูสภาพรอบคันนะครับเริ่มจากบุ้งกีก่อนเลยแล้วกันก็ตามสไตล์รถตักที่เป็น WA300 นะตัวนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับขนาดบุ้งกี 3 คิวแบบนี้เลยนะครับ บุ้งกี 3 คิวนะแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยตัวนี้นะฮะบอกประวัติเขาก่อนเขาใช้งานหน้างานที่เป็นงานหิมะมานะฮะก็เลยจะมีโซ่เนี่ยนะฮะติดไม้ด้วยนะครับแต่ว่าโซ่ตัวนี้เนี่ยคืออยู่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะติดกับตัวยางนะครับเพื่อเป็นการกันลื่นนะฮะตอนใช้งานบนหิมะนะครับแต่ว่าพอมาถึงบ้านเราเนี่ยก็แกะเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดท่านใดที่เอาไปใช้หน้างานที่มันลื่นๆเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะฮะหรือว่าเก็บไว้นะเอาไว้ลากรถลากอะไรก็ได้นะครับตัวนี้ก็คือแถมไปให้เลยนะครับที่ร้านไม่ได้เก็บนะครับ นี่นะฮะสวยนะครับบุ้งกี3คิวนะครับแล้วก็ในส่วนของสภาพยางตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นยางเบอร์ 20.5 25 นะครับก็แน่นอนเป็นเบอร์ยางมาตรฐานนะฮะของเจ้าตัวรถตัก 3 คิวนะครับแล้วก็สภาพยางเนี่ยก็บอกได้เลยว่ายังสวยอยู่นะครับเนี่ยนะฮะเอาไปก็ใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะครับ นี่นะสวยนะแขนเขินนี่รอยร้าวรอยด่างไม่ต้องหานะครับไม่มีนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะสวยมากนะครับแล้วก็ในส่วนของเกียร์ตัวนี้เนี่ยก็ตามสายรุ่น 3 เลยก็จะเป็นเกียร์ torque ธรรมดานะครับเดี๋ยวมาดูสภาพเกียร์กัน นี่นะเป็นเกียร์ torque รุ่นแบบนี้นะสภาพเกียร์เนี่ยก็มาแห้งสวยดีมากๆนะครับจุดรั่วซึมของเขาเนี่ยก็ไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะด้านข้างเนี่ยก็จะตีตา WA300 แบบนี้เลยนะครับโอ้โหหล่อจริงนะคันนี้นะครับขึ้นกล้องมากๆเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันบ้างในส่วนของเครื่องยนต์ก็แน่นอนตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับนี่นะฮะเป็น6สูบเทอร์โบนะแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องยนต์ของเขานะฮะเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์KOMATSU 6D102 นะครับเนี่ยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูสภาพฝั่งเทอร์โบใกล้ๆกันครับ นี่นะอันนี้ก็จะเป็นสภาพในฝั่งเทอร์โบของเขานะครับลูกค้าครับนี่นะฮะสวยนะครับด้านลงด้านหลังสวยนะครับนี่มีตาKOMATSUตรงข้างหลังแบบนี้เลยนะครับบ่งบอกยี่ห้อชัดเจนนะครับนี่นะฮะสภาพอีกฝั่งหนึ่งก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูสภาพฝั่งหัวฉีดกันบ้างนะครับ นะครับในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ทั้งสองฝั่งของเขาเนี่ยก็มาสภาพแห้งสวยดีหมดเลยนะจุดรั่วซึมของเขาเนี่ยก็ไม่มีเลยนะครับที่สำคัญนะฮะการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้ค่อนข้างแน่นดีมากๆด้วยนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์เลยนะครับนี่นะฮะโอ้หล่อจริงนะครับคันนี้นะครับให้ดูคัสซีใกล้ๆนะครับ นี่นะฮะคัสซีสวยนะครับไม่ผุเลยนะ โอ้เนียบนะครับตัวนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่กำลังตามหานะครับรถตักรุ่น 3 รุ่นพิมพ์นิยมนะฮะแบบนี้นะฮะที่เน้นความสภาพสวยเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับเนี่ยนะฮะถ้าเกิดท่านใดกำลังตามหานะครับก็รีบจับรีบจองได้เลยนะครับ หล่อมากโอเคอันนี้เป็นสภาพรอบคันของเขานะเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวไปลอง test ปั๊มนะฮะแล้วก็ไป test ในส่วนของเกียร์ของเจ้าตัวนี้กันนะครับไป ถัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัว300รุ่น 3E คันนี้นะครับนี่นะฮะโอเคเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับ นี่นะฮะพอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้เลยในส่วนของ control จะเป็น control คู่แบบนี้นะครับขึ้นลง1ตัวแล้วก็คว่ำหงาย1ตัวนั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวลอง test ปั๊มให้ดูก่อนนะครับ นี่นะก็กดตัวลอยได้สบายๆนะตัวนี้นะครับ นี่นะฮะปั๊มแรงนะตัวนี้นะครับนิ่มๆเลยนะฮะ นะจังหวะการยกแขนก็นิ่มตามไม้ตามมือดีมากๆเลยนะครับ นี่นะฮะ นิ่มนะครับ control ถือว่ายังนิ่มอยู่นะครับเนี่ยนะ ไม่ได้ออกแรงเยอะนะครับ โอเคเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเกียร์ถัดมานะฮะในส่วนของเกียร์ก็ตามไซเกียร์ torque เลยเขาจะมีมาให้เราเนี่ยทั้งหมด4เกียร์นะครับเดินหน้า4เกียร์แล้วก็ถอยหลัง4เกียร์ตามนี้เลยนะมาเดี๋ยวมาลองปรับ test กันนะครับผมจะเริ่มตั้งแต่เกียร์1นะฮะแล้วก็เดี๋ยวไล่ไปเรื่อยจนถึงเกียร์4เลยนะครับนี่นะ นี่ถอยหลังเกียร์1นะครับ เดินหน้าเกียร์1นะครับ2นะครับ3นะฮะ ก็เกียร์4นะครับ ก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะครับทั้ง4เกียร์นะเดี๋ยวลองเกียร์ถอยหลังกันบ้างนะครับเดี๋ยวตะกี้ลองเกียร์1ไปแล้วเดี๋ยวลองเริ่มที่เกียร์2กันบ้างนะครับเนี่ยนะ2นะครับ3นะครับ แล้วก็เกียร์4นะฮะ ก็นิ่มดีมากๆนะตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับจังหวะการเป็นเกียร์เนี่ยก็ smooth ดีมากๆนะฮะไม่ได้มีเสียงอะไรผิดปกติออกมาจากตัวลูกเกียร์เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวลองลากเกียร์4หน่อยนะครับ เนี่ยนะฮะก็รอรอบไม่นานนะแป๊บเดียวก็ไปเลยนะครับในส่วนของการทำงานนะฮะแรงความแรงเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้แรงดีมากๆอยู่นะครับเนี่ยนะลากเกียร์4ไปได้สบายๆเลยนะครับไม่ต้องเหยียบรอบสูงหรือว่ารอรอบนานมากเลยนะครับโอเค นี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับในส่วนของเจ้าตัว300รุ่น3คันนี้นะแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพภายในนะฮะของเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA300 รุ่น 3E คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะครับเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA300 รุ่น 3E คันนี้นะฮะก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่ติดต่อเข้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีรูปของเขานะฮะพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสวยมากๆนะครับเป็นรุ่น 3 ที่มาสภาพโคตรสวยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องเกียร์ปั๊มเนี่ยทำงานได้แน่นครบแรงดีพร้อมลุยงานได้เลยนะครับถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะฮะกับประตูรถตัก KOMATSU WA300 รุ่น 3E คันนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้สินค้าตัวใหม่ของเรานะครับแล้วก็สำหรับค่าตัวของน้องเขาเนี่ยไม่แพงนะครับอยู่แค่ล้านกลางๆเท่านั้นนะฮะถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ